เปิดผนึกบันทึกไว้สิเลี้ยงลายแต่ยังเด็ก ลาวดีนั่นยังเล็กพ่อแม่มีตระกูลกวง เมืองอินเดียในตอนนั้นกีดกันเป็นสองเผ่า เอามาเป็นเรื่องเล่านิทานจารึกไว้แต่คราวข้างผ่านกาย คนสนใจอยากรู้เรื่องใน เรื่องลาวดี เป็นอย่างน้องเรวัตบ่แต่งลาวดีน้อง เพราะว่าสองเฮานั้นมีตระกูลบ่คำเกิง ตระกูลหนึ่งวรรณพันธ์คนยกย่อว่ายศสั่นผู้ใด นั่นก็ย้อนเกรง คนจันทานตำต้อยว่ามีเกียรติและศักดิ์ศรี ถึงสิทั้งความดีหมู่คนบ่ลือยอง ลาวดีเป็นสาวคืน ในตระกูลคนลือสา พอไปรับผลงานมา เรวัตาผู้ตำต่อยคนใส่อยู่ดอง เมียพี่สาวบ่พร้อมบอกว่าพอลืมคิด เอาจันทานมาเป็นมิตรดาเลี้ยงไงเศร้า เกกเอาหัวคนใส่ ไปหลังสวนทางป่า อดเสาเทียงแรงมา อาหารมีเพียงนิดหน่อยยาท้องบ่ ตาย เรวตาผู้อายอาบเหงื่อทนฝืน ตัวนั่งยืนระเบียงเนียง สองมองน้ำอาย ลาวดีอดกลั้น เอามาฟันเป็นความปวง จดหมายปอนไปเท้าทวงเอาอาหารเสื้อและผ้าของใส่ทรงตาม บางวันแอบไปนั่งเมาลับตาแม่ ย้ำสง่า มารดากำแขนลาด ดาตีแรงเศร้า ความรักสองยังขันเขียว มวนปานเกลียวบัดเตดา สัญญาใจมันสูงค่า เรวตาสีตำต่อยจังใด นั่นกะสร้างตาม ลาวดีสีเลือกอายเป็นหนึ่งในชีวิต ลาวดีบอกเคยคิดว่าตระกูลสูงสัน คิดว่าคนเฮานั้นเอาความดีนั่นเป็นค่า หลายวันต่อนั้นมา เรวตารับรู้เป็นหูว่าแม่กัน เรวจากไปเทื่อนั้นแทบสิขาดใจตาย ลา วดี บายเอาสองจดหมาย ล้างน้ำตา น้อง แก้ม ความบรรยายของอาย ในจดหมายดอกนังอาย เรวัดอยู่ไป นาน แล้วว่าดีถึกแม่หลัง คงเจ็บช้ำทั่วกาย ความ นางดีต่ออาย ความนางดีต่ออายสิจำสัวสุดชีวิต อายอยากจับมือลา พอดังไปหอม แก้ม ให้อภัยทางอาย หนีไปบ่ได้สร้าง ลา วดีน้ำตา ไหล ไปหรือยังนางเล่นกันใจ สะบันผ่านประตู เดือนพวบลงหลับฟ้า นางเดินผ่านหลังสวน เอิ้นหาทาง ไร วาด อยู่สายให้รอ น้อง กระท่อมพัง ที่นอนวาง สาดแสงเดือนดอกพุ่มพู ไร วัดตายบ่อยู่ ลาวดีแลนอ้อมสา น้ำกะบ่ เจอ นาง มา คู่เขา อยู่ต้นม่วงหลังสวน นาฬิกาที่สาม บ่ มี คนหู ไอ้กว่าความสูงสั้น กำแพงกันอายบ่พา น้องนี้แลน น้ำมา จนใกล้กัน จนจน แลนน้ำก้น กะบ่ ทัน น้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ตลอดชายหญิงสาวบ่าวขาน้องลุงป้า เมื่อนี้มากันแน่นขอบคุณแฟนพี่น้องไหม เทิงนางไก่และไก่ได้มาแน่นอ่างอ่อ บุญพี่น้องไผกะว่าอยากพ่อหมอลำซาเสียงดัง ตั้งใจฟังนะลุงบัดนี้มาถึงแล้ว ให้หรือดีอย่างแล้ว คอยฟังไปอย่าเฝ้านาย ผู้ฟังเอ้ยหามันเห็นตอนหายแฟนทางไปอย่าว่า กัน เรื่องสีลำมือดีนั้นนิทานกันก่อนดี มีคติควรฟังจังคอยเอามาเว้า อีสานเฮาพายนิ่งผู้จักดีผู้สู้บ่ มาประยุกต์เป็นก่อนตอนนี้ท่านพื้นบ้าน คือมวลถ้าได้ผ่านตา เคยได้ยินบ่จ้าเคยล่ำเรื่องย้ายมาข่าว เมื่อนี้ฉันมาเล่าสิโยกนำเสนอตอน ให้เห็นป่าเห็นสน มีเหตุต้องมีผล หมอลำคนขึ้นมา ใหม่ ขอบคุณเด้อพี่น้องเอาใจใส่ บางตอนไปอยากได้ต้น เขาเลยคนจนพบก่อน แล้วก็ได้ได้พ่อตัดแต่บอนมันดี คิดว่ามีสาระแต่บ่ปากคงเขา สรุปก่อนวันเขา มีท่านเฮากำลังพอใจเย็นๆเด้อพ่อ สาวแหลก็ต้นข้าว สุขเรือสาวให้บังไป ใน วัน นี้